หน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิด ทองภักดี บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานที่งานทองภักดี นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ เป้าหมายคือรางวัลที่หนึ่ง เป้าหมายคือเลข450ทุกจุดทุกมอง ปลอดภัย
เพิ่นไล่คอยกะไล่น้ำแต่ว่าราคาบ่ปลื้ม48บ่ปลื้ม บ่ปลื้มราคาเลยไม่อยากเล่นเลยราคานี้
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำไม่ได้หลายๆ ขอทีมงานทองภักดีจงโชคดี3 2 1ไป สุดยอดของการเดินทาง โยกโยก โยกโยก ไหลโยกโยกไหล อ้าว โอ้ บอตามมันไหนดอก หางดี เริ่มต้นนะครับ เป็นบั้งไฟที่เดินทางดีแต่ระบบก้อนมีไหลนะครับ ไหลลงมาเลยพอประมาณ อยู่ในองศาที่ ได้เบิ่งกันเลยนะครับ ความเบามีให้เห็น
มองควันดำๆนะครับ
ใส่หัวเป็นตัวโย หมุนตีไปวงแคบ ตำแหน่งหาง อยู่ในกลุ่มควันที่ลอยไป130ผ่านไป เป็นบั้งไฟที่หางโกงมากๆหางโกงมากๆ
เพียงไหนจ้าโห เป็นตาเจ้าเลยบ่
เป็นบั้งไฟที่ไหลเลิกพอประมาณองศาสิพ่อบอนะครับ องศาสิพ่อบอพอมันไหลลงมาเลิกนะครับ อย่าง180ผ่านไป คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับเบาๆ200ผ่านไป ตำแหน่งหางอยู่ ไอ้ที่เป็นเส้นคลื่นๆนะครับ เป็นดำๆเส้นคลื่นๆ ให้ความสนใจ
พันหนึ่งมันเคยว่าคนบ่กินน้ำเหล้าบัด เลยเอาคนเลย
เป็นบั้งไฟที่ไหลเลิก พอประมาณ เอาไปหาเสียบ ไปหาเสียบนะครับ โอ้ตายหาแล้ว เอาไปหาเสียบนะครับ นอนมาดีๆอีหยังจะเกิดขึ้นได้
ว่าเจ้าวะ โอ้ยเก่งยัง
โอ้ตายหาแล้ว ไปหาเสียบเลย เบิดบ่มีแนวยัง เจอ260
เจ้า